เจ้าเต่ากับเต่าคอยาว ชื่อเชลตัน เขาอยู่ในในถังนี้สิบกว่าปีแล้วนะ เออ ถ้ามันไม่ใช่ลุงเอาไปเดินข้างนอกก็ไม่มีใครเอาเอาเข้าไปเดินข้างนอก จะนั่งจ้องมองไฟอยู่ เป็นชั่วโมงอะบางครั้งอะชอบมองดูไฟ ครับอยู่ที่โรงเรียนครับโรงเรียนที่ลุงทำงาน มีเวลาลุงก็พาเขาออกไปเดินเล่นข้างนอก Where are you going, Shelton? Shelton, where are you going? <laughs> Where are you going? น้องเต่าคอยาวครับน่ารักเต่าคอยาว อยู่ในแท้งใน ห้องเรียนลุงก็เลยเอาออกมาเดินเล่น ออกกำลังกายครับ Shelton went outside for exercise นะ exercise exercise ไปไหนไปไหน ออกกำลังกายออกกำลังกาย exercise exercise ตุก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 อุกอุกโอ้ ตายแล้วสวรรค์ใคร get up come on get up เออ ขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ โอเคไม่เป็นไร You're a good boy. You're a good boy, Shelton. ฮะ Good boy, coach. I took Shelton for walk in the grass. It's a nice sunny day. พาน้องเต่าชอตันออกมาเดินเที่ยวข้างนอกสักหน่อยครับ ยืดเส้นยืดขา อากาศดีครับวันนี้ ไปไหนไปไหน Where are you going? อุ่นไหม อุ่นเนาะ <laughs> แดดแล้วอุ่นใช่ เนาะดีใจไหม เวลาลุงทำงาน อยู่เขาก็ ยืนเฝ้ายืนมองอยู่ที่แท้งกับในแท้ง อย่าออกมาข้างนอก ลุงก็ให้เข้ามาถ้ามีเวลาก็ พาเขาเที่ยว นะ ชอบไต่ขึ้น ความสุขจังเลยมีความสุขจังเลย ความสุขจังเลยมีความสุขจังเลย เต่าคอยาวครับ เฮ้ยขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมตรงขาลุงหึ เดินเที่ยวไปเดินเที่ยวปะ ไม่เดินเที่ยว เดินเที่ยว ปึ๊บเออเออนั่นนั่นตกแล้วนั่น <laughs> ตกแล้วตกแล้ว เหยียดเลยทีนี้เอ้ยขึ้นมาแล้ว เชลตันหายแล้วเชลตันหายแล้วเชลตัน where are you you here เข้าบ้านปะเข้าบ้านเนาะ เข้าบ้านปะ เร็ว ไปพาเข้าบ้านก่อนครับได้เวลา เข้าตู้ก่อนเพราะว่าเอามานานเกินห้านาทีแล้ว เดี๋ยวก็แห้ง ไปพาน้องกลับบ้านก่อนเนาะ ขอบคุณครับที่รับชมกัน สวัสดีครับผม